เออคือแหละบัดนี้บัดนี้โอ้ยพี่น้องมาทางไหนเนาะครับเนาะ
มาจากกาฬสินธุ์
อ๋อตัวโอ้ถ่าย
ของชัยค่ะ
อ๋อของชัยอันนี้ อ๋อ อ๋อของชัยบอกโอ้ยคุณหมอสุรเชษฐ์ คุณหมอสุรเชษฐ์ได้ อ๋อ ผมละซอยเฮ็ดผ้าป่าให้เพิ่นอยู่เด้อ สุรินทร์ป้าตัวว่าไก่ก็ดอคนขี้ลูกหยาบอันนี้เด้ซะ ของไส้คือกันเนาะอ๋ออันนี้เด้ อ๋อแต่มีแต่คนหล่อๆสวยๆเอาพระมาแล้วพระมาแล้ว อธิษฐานอธิษฐาน อันนี้คุณพี่อย่างก็ครับ
พี่น้อยประเพณี
พี่น้อยเด้อเจ้าของโรงแรมริมโขงโฮมสเตย์เด้อเอาเอาตั้งใจตั้งใจยกขึ้นยกขึ้นอธิษฐาน สาธุเด้อบุญกุศลที่ผู้ข้าพากันใส่บาตรคราวนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้มีจิตใจ ที่สะอาดสงบ ได้ถึงพระนิพพาน ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดภพใดชาติใดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม ผู้บางคนผู้ลังคนอกหักอยู่หานยังทุกข์ใจอยู่หายให้หายบัดนี้ เออผู้ลังคนเนี่ยผู้สาวอันผู้บ่าวไปมีกิ๊กก็ให้คืนมานะบัดนี้ ผู้ลังคนเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ให้หายนะบัดนี้ แต่ที่สำคัญ ผู้ลังคนให้อยากถึกเลขก็ให้ถึกมื้อนี้ คุณ โอ้ยยังบ่ดัง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้ข้าพเจ้าทั้งหลายถูกหวยทุกงวด โอ้เอาดังก็มูเลยเมื่อบัดนี้ แต่อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องผมอยู่ไซบุรีหันไปขอผู้อือลือหันฟันมาแล้ว ร้อยคูณร้อย หนึ่งสี่สี่หนึ่งเมื่อกี้นี่ อ้าวตัว ท่านผู้ชมที่เคารพครับท้าวไซ คำเลาะทีวีวันนี้โชคดีและดีใจมากครับที่ได้เจอกับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ฆ้องชัย สุรินทร์และก็อีกหลายที่ครับเพิ่นนะพากันมาทำบุญที่วัดธาตุพนมเป็นประเพณีของคนอีสานและคนไทยทั่วประเทศครับที่ในชีวิตหนึ่งนะเขาจะต้องพากันมากราบองค์พระธาตุพนมให้ได้ ในชีวิตหนึ่งเนี่ยปลูกฝังกันมาเลยนะครับ ขอให้ได้มากราบองค์พระธาตุพนมสักครั้งหนึ่งในชีวิต วันนี้พี่น้องด้านด้นมาไก่ได้ ด้วยจิตศรัทธา ขอให้บุญกุศลนี้ดลบันดาลให้พวกเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทุกคน ป้าโต ให้ถึกเลขเด้อชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสิทธิอภาสิทธิ ชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสิทธิอภาสิทธิ ครับที่อำเภอธาตุพนม หลวงวันนี้โชคดีครับหลวงปู่เจ้าอดีตเจ้าคณะจังหวัดนครพนม หลวงปู่ได้ออกมารับบิณฑบาต <laughs> หลวงพ่อให้พรพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะครับ โอ้ หลวงพ่อเพิ่นจะบ่ได้ รังเกียจพี่น้องมาจากไส มีแต่เมตตา มีแต่เป็นผู้ให้ ทุกอย่าง ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่พี่น้องลูกหลานชาวกาฬสินธุ์สุรินทร์ ของชัยพากันใส่บาตรหลวงปู่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม แล้วก็อดีตเจ้าคณะจังหวัดนคร
เอาไปอย่างโอเคอยู่
เอาไปยังเอาไปต่อเลย เพราะว่าตัดต่อได้อันนี้ เส้นทางของการรับบิณฑบาตจะ อ้อมไปนี่แหละครับ แล้วก็สิโค้งกลับไปที่วัดพระธาตุพนม วัดพระธาตุพนมจะ ออกรับบิณฑบาตประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ รูปนะครับ คราวหน้าพี่น้องจะมีสัญญาใจกันว่าเราจะแต่งชุดประจำจังหวัดหรือชุดประจำเผ่าของแต่ละจังหวัด สกลนครมีอยู่ หกชนเผ่า แล้วก็สองเชื้อชาติก็จะแต่งชุดนั้นมา ผมก็จะไปแต่งชุดคือกัน อันนี้พระอาจารย์เป็นพระกรรมฐาน เพิ่นธุดงค์มา พระธุดงค์ยังมีอยู่ใน ประเทศของเรานะ อันชื่อคุณพี่อย่างก่อน
ชื่ออุดมศักดิ์ครับ สุระมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
พี่ มาจากสุรินทร์เนาะ อันมาเรื่อยๆอยู่บ่ครับธาตุพนม
เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับผม
จังหวัดนี่นะ อำเภอนี่นะ
อำเภอ อยากเห็นครับ
โอ้ ครับ ครั้งแรกเขาบอกว่าขอให้ได้สักครึ่งสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ครับ
มาแล้วได้ไปกราบแล้วบ่พระธาตุ
ยังเลยครับ มาฮอดคืน
โอ้ มาถึงเมื่อคืนนี้ได้ได้ใส่บาตรพระสงฆ์เจ้าคณะอดีตเจ้าคณะจังหวัดเนาะ
ครับเราก็ถามอยู่ว่ามาจากไสเนาะเราก็เลยบอกว่ามาจากสุรินทร์มาจากอำเภอบัวเชดครับ เราก็ถามทักทายอยู่ก็มีพระบางรูปก็เคยได้ไปอยู่อำเภอบัวเชดไปอยู่จังหวัดสุรินทร์อยู่องค์หนึ่งเราก็ถามข่าวอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณพ่อสมภพพาพี่น้องกรวดน้ำนัตถิเม
นัตถิเม สารนังอัญญัง สังโฆเม
สังโฆเม
สรนังวรัง
สรนังวลัง
เอเตนะ
เอเตนะ
สัจจวัชเชนะ
สัตวัชเชนะ
โสทิเม
โสทิเม
โหตุสัมปทา
สโวตุสัมปทา
สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เป็นสรณะ
เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า
พระศาสดา
ของพระศาสดา คุณพ่อสมภพเจ้าของริมโขงโฮมสเตย์หลังจากพาพี่น้อง ตักบาตรแล้วก็กรวดน้ำซึ่งเป็นที่เดียวในธาตุพนมนะครับ ครับ อันนี้ อิทังเม มาตาปิตุนัง โหตุ ภาสิกิโล
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในวันนี้
ที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้
ถวายแด่
ขอถวายแด่
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ห้าพระองค์
ห้าพระองค์
พระศิวลีเถระเจ้า
พระศิวลีเถระเจ้า
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
เทพาอารักษ์
เทพาอารักษ์
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
แม่คงคา
พระแม่โพสพ
พระแม่โพสพ
องค์ปู่พญานาคราช
องค์ องค์ปู่พญานาคราช
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ได้โปรดรับเอาบุญกุศล
ได้โปรดรับเอาบุญกุศล
แล้วอนุโมทนาบุญ
แล้วอนุโมทนาบุญ
นำส่งบุญให้ข้าพเจ้า
นำส่งบุญให้ข้าพเจ้า
ได้รับบุญทานบารมี
ได้รับบุญทานบารมี
มีพลังเดชานุภาพ
มีพลังเดชานุภาพ
แห่งผลบุญผลทาน
แห่งผลบุญผลทาน
ไปสำเร็จแก่
จงไปสำเร็จแก่
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติพ่อแม่พี่น้อง
พระพี่แม่พี่น้อง
ลูกหลานและบริวาร
ลูกหลานและบริวาร
ที่ยังมีชีวิตอยู่
ที่ยังมีชีวิตอยู่
ที่ล่วงลับไปแล้ว
และเป็นที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้เป็นพลวะปัจจัย อวยอวยชัย ให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงมีความสุข พ้นทุกข์ พ้นกรรมสิ้นเวร ไปเกิดในสัมปรายภพ บนสวงสวรรค์ ชั้นนิพพานโน้นเถิด มีความสุขความเจริญ เจริญในมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ มีแต่โชคลาภวาสนา และเวลา มีบริวาร ที่เป็นคุณประโยชน์แต่ข้าพเจ้า และขออุทิศ บุญบุญกุศล ในการตักบาตรเช้าคราวนี้ ให้เจ้ากรรมนายเวร ศัตรูหมู่มาร ที่พี่ที่อาฆาตพยาบาท อิจฉาริษยาครับ หลังจากพากันทำบุญตักบาตรคุณพ่อพากรวดน้ำแล้วก็พากันดีใจโบกมือให้ท่านผู้ชมแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ยดีใจดีใจดีใจ รักเด็กนะจ๊ะแม่น้อยจ้ารักเด็กนะจ๊ะแม่น้อย เจ้าของเพิ่นเด้ออันนี้ อันนี้ไทยสุรินทร์ศรีสะเกษขอนแก่น เอออ๋อมีแต่ กาฬสินธุ์ของไทยกาฬสินธุ์คุณหมอ เจ้าของผอ.ลงหมอก็เป็นหมู่กันเออ โอ้ยรักเด็กนะจ๊ะ เออยิ้ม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 โอ้ย โอ้ยจะเป็นคนใจง่ายเนาะบอกไอ้เฮ็ดเฮ็ดเบิร์ดพี่น้องเอ้ย <coughs> มีแต่คนสวยๆรักเด็กนะจ๊ะ ป้าเตตตตต ป้าดีใจขอเชิญพี่น้องทุกท่านมาท่าพนมพักที่ริมโขงโฮมสเตย์นะจ๊ะ โอ้ย อย่าลืมงวดนี้นะจ๊ะเจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดจ้าอ้าวดีใจขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้าน้ำเลยกว่า อย่ากอดกันไม่ต้องรักกันนะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับหลังจากพี่น้องได้ทำบุญตักบาตร อยู่ที่ริมโขงโฮมสเตย์เสร็จแล้วก็พากันมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกซึ่งคนต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างสถานที่เกิดมาพบกันโดยมีพระธาตุพนมเป็นศูนย์รวมใจยิ้มแย้มแจ่มใสโบกมือบายบายให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็จะดีใจและก็อย่าลืมมาเที่ยวงานธาตุพนมทุกกิจกรรมและอย่าลืมพักที่ริมโขงโฮมสเตย์